สวัสดีคร
สัวัสดีเจ้า
บ ผมทิวครับ
จอยเจ้า
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานมหกรรมการเงิน Money Expo สองพันยี่สิบสอง ครับ ครั้งนี้จัดขึ้นที่เชียงใหม่ครับ เป็นครั้งที่ สิบเจ็ด แล้ว
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ธนาคารออมสินของเรานะเจ้าปา
โอ้โห
ปาโปรโมชั่นและกิจกรรมดีๆ
อืม
มามอบให้ชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงเยอะแยะมากมายเลยเจ้าคุณทิว
อย่างแน่นอนจัดหนักจัดเต็มแน่นอนกับโปรโมชั่นและกิจกรรมดีๆ ภายในบูธธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมครับ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในงานนี้ครับ ธนาคารออมสินของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นหรือว่ากิจกรรมอะไรบ้างครับ ขอเริ่มต้นที่
ก่อนอื่นนี่ค่ะ
อันนี้ก่อนเลยดีกว่า อ่า
นี่เป็นกระเป๋าสำหรับลูกค้าที่ต้องการโหลดแอปพลิเคชันนะคะ เป็นแอปพลิเคชันใหม่ของธนาคารออมสินของเราค่ะชื่อว่า
โอ้โห เป็นอะไรครับ
แอปพลิเคชันโค้ชออมค่ะ
โอ้โห
เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการวางแผนทางด้านการเงินนะคะแล้วก็มีแหล่งความรู้เกี่ยวกับการออมด้วยค่ะคุณทิว
อืม โอ้โหน่าสนใจมากๆครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจในเรื่องของเงินฝากอยู่ครับ ตอนนี้ครับธนาคารออมสินของเราก็มีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบสาม ครับ อัตราดอกเบี้ยบอกเลยว่าสูงมากๆครับ
อืม
เทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และก็มีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษอีกเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ
ค่ะ
เจ็ด นั่นเองครับ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เทียบเท่าเงินฝากประจำ ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวคุณจอยครับ
โหเป็นดอกเบี้ยสูงมากเลยนะคะคุณทิว
สูงมากๆครับ สินเชื่อเราก็มี
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ธนาคารออมสินของเรามีสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนนะคะ
ครับ โอ้โห
เป็นสินเชื่อสำหรับหมุนเวียนในกิจการนะคะกู้สูงสุดได้ถึง
อืม
สองหมื่น บาท ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ประกัน และดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
โอ้โหน่าสนใจมากๆครับ และตอนนี้ครับที่เห็นอยู่ข้างหลังของเราครับ คือโซนไฮไลท์ของบูธในวันนี้เลย กับโซนออมสินเมตาเวิร์สครับ มิติใหม่แห่งวงการธนาคารในรูปแบบดิจิทัล ในออมสินเมตาเวิร์สเนี่ยเรามีเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์กระปุกออมสินในแต่ละแบบเนี่ยให้ทุกท่านได้เข้าไปศึกษากันด้วย
อ่า
และที่พิเศษสำหรับโซนนี้นะครับ เรามีกิจกรรมแจกตั๋วหนังด้วย
โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะคุณทิว
น่า น่าสนใจมากๆใครนะครับ ที่อยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะได้ตั๋วหนังมาเรียนเชิญที่โซนนี้ได้เลย
ค่ะ
และมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมไฮไลท์คุณจอย
อะไรคะ
กับกิจกรรมแจกเขาเรียกว่าแจกลงทะเบียนรับกระปุกออมสินพิเศษครับ เป็นลายไหลมาเทมา
อืม
ซึ่งลายนี้บอกเลยนะครับว่าพิเศษมากๆ เป็นลายที่ออกแบบโดยคุณป๊อต
อ่า
หรือว่าคุณป๊อตเบรนด็อกที่เรารู้จักกันนั่นเอง
ทำยังไงถึงจะได้คะคุณทิวกระปุกออมสิน
ง่ายมากๆครับ เพียงแค่ลงทะเบียนจองสิทธิ์ รับกระปุกจากนั้นครับ ฝากเงินขั้นต่ำห้าร้อยบาทขึ้นไป จะฝากที่ไหนก็ได้ครับ
อ่า
จะฝากที่สาขาใกล้เคียง หรือฝากที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าถ้าไม่สะดวกจริงๆ สามารถฝากได้ที่แอปพลิเคชัน MyMo ได้เลย โอ้โห
ค่ะแต่ขอบอกก่อนนะคะว่าลงทะเบียนได้ถึงวันที่
สะดวกมากๆ
สิบสี่ พฤศจิกายนเท่านั้น แล้วก็ทำการฝากเงินได้ถึงวันที่
อ้าว
สามสิบ พฤศจิกายนค่ะ
ใช่ครับรีบเลยกับ กิจกรรมดีๆแบบนี้ที่บูธธนาคารออมสินครับ
แถมกระปุกออมสินตัวนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดด้วยค่ะ
อืม จำนวนจำกัดหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งท่านเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ
สุดยอดมาก Limited Edition มากๆครับ และสำหรับทุกๆวันครับที่บูธของเราครับที่เวทีกลางที่เวทีบูธตรงนี้เลยครับผม เรามีกิจกรรมแจกของรางวัลเล่นเกมตลอดทั้งงานเลย
ใช่แล้วค่ะ
ใครสนใจนะครับว่าของรางวัลที่เราจะแจกในแต่ละวันเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยสามารถมาที่บูธของเราได้เลย สนุกมากๆผมบอกเลยเกมในแต่ละวันเนี่ยและได้ของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันทุกคนอย่างแน่นอนครับผม
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะก่อนจากกันไปผมขออนุญาตให้คุณจอยคุณเป็นคนเหนือนี่คนเจียงใหม่เลย
ค่ะใช่ใช่แล้ว
ขออนุญาตฝากอะไรให้กับพี่ๆพี่น้องชาวเจียงใหม่หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะขอเจิญเจ้าเจียงใหม่
ครับ
เจ้าจังหวัดใกล้เคียงนะเจ้ามาปะกันที่งานมหกรรมการเงินเชียงใหม่ ครั้งที่ สิบเจ็ด นะเจ้าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
อืม
สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ ที่เชียงใหม่ฮอลล์เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าเจ้า
แล้วมาพบกันนะครับ
แล้วปะกันเจ้า